สวัสดีครับพบกับผมปีชาในรายการครัวริมสระอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำเมนูง่ายๆครับ ปลากระพง ต้มซุปครับปลากระพงต้มซุปแน่นอนครับ ส่วนผสมครับต้องมี มันฝรั่งหั่นชิ้นแบบอย่างนี้ครับ ประมาณสัก150 กรัมนะครับ ปลากระพงหั่นเป็นชิ้นแบบอย่างนี้ครับ ประมาณ400 กรัม หอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นนะครับ แบบนี้ครับ ประมาณ1หัวใหญ่ๆครับ ขึ้นฉ่ายซอยครับ ประมาณนี้เลยนะครับมะเขือเทศ1ลูกใหญ่ครับ ในสูตรนี้ผมมี เห็ดหอมด้วยนะครับ เครื่องปรุงไม่ได้ใช้อะไรมาก มีเกลือครับประมาณ1ช้อนครึ่งครับ มี ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมบวกกับ น้ำมันหอยนิดนึงครับ เสร็จสับเรียบร้อยได้เราตั้งหม้อกันเลยนะครับ ในสูตรนี้ครับผมจะใส่น้ำนะครับ ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เราใส่คนอไปสักครึ่งก้อนเล็กนะครับ เอาล่ะพอเริ่มเดือดเราจะเอาตัวที่มันสุกยากหน่อยลงไปก่อนเห็ดหอมนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณสัก3 นาทีนะครับ เวลาผ่านไปสัก3 นาทีนะครับ เราก็เริ่มเอาตัวที่มัน สุกเร็วขึ้นมานิดนึงใส่เข้าไปครับ ก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับ หอมหัวใหญ่ เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำมันหอยกับนะครับซีอิ๊วขาวลงไปนะครับหอมๆจากนั้นเราก็หยิบเนื้อปลาลงนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปครับ ตามไปด้วยนะครับ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ เน้นให้สวยนิดนึงครับ สีสวยก็จะต้องไม่ลงนานครับ ส่วนขึ้นช่ายของเราจะใส่ตอนที่ยกลงครับ ตอนท้ายเราใส่น้ำตาลไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับเราก็ยกลงนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ